ขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนวันนี้วันที่ สี่ร้อยสิบสาม แล้วนะคะ เห็นแต่สัญญาณว่าความรุนแรงจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยเฉพาะที่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ออกมาที่ทหารรัสเซียตัดศีรษะเชลยศึกของเชลยศึกชาวยูเครนนะคะทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากกันในโลกออนไลน์ อีกด้านหนึ่งศูนย์กลางของสมรภูมิการสู้รบในช่วงเวลานี้ต้องจับตามองอย่างมากที่เมืองบัคมุตทางตะวันออกของยูเครนค่ะ ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ ถ้าไปดูพื้นที่สู้รบในเมืองบัคมุตขณะนี้น่าเป็นห่วงขนาดไหนคะ
ก็กลุ่มวากเนอร์เนี่ยบอกว่าสามารถยึดพื้นที่ของเมืองได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณณัฐฐาเมื่อวานบอกว่า เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์วันนี้บอกว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทีนี้ทางยูเครนเองก็ไม่ได้ยอมง่ายๆตอนนี้ยังคงปักหลักอยู่ภายในเมืองแล้วก็ป้องกันไม่ให้กำลังพลถูกปิดล้อมด้วยครับคุณผู้ชมครับทางการยูเครนได้เผยภาพการปะทะกันในเมืองบัคมุตเป็นการปะทะที่เกิดขึ้นท่ามกลางซากความเสียหายของอาคารบ้านเรือนโดยรอบครับ กล้องติดตัวทหารยูเครนบันทึกภาพนาทีการยิงปะทะกันในระยะประชิดในขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนะครับ เยฟเกนี พริโกชินหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ของรัสเซียเปิดเผยว่าตอนนี้กำลังพลสามารถยึดพื้นที่ในเมืองบัคมุตได้แล้วมากกว่า 80% ขณะที่โฆษกกองบัญชาการรบภาคตะวันออกของยูเครนระบุว่าสถานการณ์ในเมืองบัคมุตยังอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครน หลังจากทหารยูเครนยังปักหลักอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกของเมืองและทำทุกวิถีทางไม่ให้ตกอยู่ในวงล้อมของกลุ่มวากเนอร์
Є те, що нікому у світі неможливо
ด้านประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่มีคลิป วิดีโอทหารรัสเซียตัดศีรษะเชลยศึกชาว
як легко ці звірі вбивають.
ยูเครนที่เผยแพร่บนเทเลแกรม
Це відео ілюструвати українського полоненого.
The Moscow Times สื่อของรัสเซียรายงานอ้างผู้สังเกตการณ์ว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนปีที่แล้วนะครับ ดมิโทร คูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนระบุว่าการกระทำของรัสเซียเลวร้ายยิ่งกว่ากลุ่มรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส นอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ถอดถอนรัสเซียออกจากการเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับทางการรัสเซียก็มีความเคลื่อนไหวนะครับบอกว่าต้องตรวจสอบกรณีนี้อย่างละเอียดอีกรอบนึงแต่ว่าการเดินหน้าเอาผิดรัสเซียในกรณีก่ออาชญากรรมสงครามก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนื่องจากตอนนี้รัสเซียได้นั่งเก้าอี้ประธานหมุนเวียนของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติประจำเดือนนี้อยู่เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่นี้ก็จะเอื้อต่อการจัดการวาระต่างๆของรัสเซียใเข้าไปพิจารณาในที่ประชุมแล้วก็อาจจะทำให้การให้ความช่วยเหลือยูเครนเผชิญกับภาวะชะงักงันได้ด้วยครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างนะคะก็คือกรณีที่เอกสารชั้นความลับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่หลุดออกมาในแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็มีการเปิดเผยว่าชาติสมาชิกนาโต้ห้าประเทศได้ส่งกองกำลังพิเศษเข้าไปปฏิบัติการร่วมรบในยูเครนด้วยนะคะ
ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับหลายประเทศที่ปรากฏชื่ออยู่ในเอกสารก็ยังปิดปากเงียบแต่ว่าอังกฤษเนี่ยอ้างว่าข้อมูลจากเอกสารลับมีข้อผิดพลาดร้ายแรงอยู่หลายจุดมากทีเดียวครับคุณผู้ชมครับการรั่วไหลการรั่วไหลของเอกสารชั้นความลับของสหรัฐบนโลกออนไลน์กำลังส่งแรงกระเพื่อมไปถึงทิศทางของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับเนื่องจากเอกสารบางฉบับก็ช่วยตอบคำถามคาใจของผู้คนทั่วโลกเกี่ยวกับการสนับสนุนของสหรัฐและชาติตะวันตกในสงครามครั้งนี้ ภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์การส่งกำลังพลยูเครนไปฝึกในดินแดนของชาติพันธมิตรเชื่อว่าเป็นภาพที่หลายคนคุ้นตากันดีตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาของการทำสงครามนะครับแต่ว่าคำถามสำคัญของผู้ติดตามสถานการณ์ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็คือชาติตะวันตกได้ส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครนรบในสงครามครั้งนี้ด้วยหรือไม่ครับ มีข้อมูลจากเอกสารชั้นความลับลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับชี้ว่าชาติตะวันตกเนี่ยได้ส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปปฏิบัติภารกิจในยูเครนโดยอังกฤษเป็นชาติสมาชิกนาโต้ที่ส่งทหารเข้าไปมากที่สุด ห้าสิบ นายครับรองลงมาก็คือลัตเวีย สิบเจ็ด นายฝรั่งเศส สิบห้า นายสหรัฐ สิบสี่ นายและเนเธอร์แลนด์ หนึ่ง นายเอกสารฉบับนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่และจุดประจำการของทหารจากหน่วยรบพิเศษของห้าชาติสมาชิกนาโต้นะครับดูเผินๆเหมือนว่าทหารจากหน่วยรบพิเศษต่างชาติในยูเครนจะมีจำนวนไม่มากแต่การรั่วไหลของข้อมูลลับชุดนี้ก็เป็นการตอกย้ำแนวคิดของรัสเซียที่เชื่อมาโดยตลอดว่าการทำสงครามตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นการเผชิญหน้าทางการทหารระหว่างรัสเซียกับชาติสมาชิกนาโต้ที่นำโดยสหรัฐครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวมาจากบัญชี Twitter ของกระทรวงกลาโหมอังกฤษนะครับออกแถลงการชี้แจงว่าข้อมูลเอกสารชั้นความลับฉบับนี้มีข้อผิดพลาดร้ายแรงอยู่หลายจุดเพราะฉะนั้นผู้ที่อ่านข้อมูลเหล่านี้เนี่ยต้องอ่านด้วยความระมัดระวังไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นการส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จต่อไปได้นะครับรัฐบาลอังกฤษไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลดังกล่าวเพราะว่ามีนโยบายไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษ หากข้อมูลในเอกสารลับเป็นความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายนะครับเพราะว่าอังกฤษก็แสดงจุดยืนสนับสนุนยูเครนมาโดยตลอดนายกรัฐมนตรีอังกฤษตั้งแต่บอริสจอนสันมาจนถึงริชีสุนักเดินทางมาให้กำลังใจประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ถึงกรุงเคียฟนอกจากนี้อังกฤษก็ยังจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องกระสุนรถถัง Challenger สอง ให้ยูเครนใช้ในการรับมือกับรัสเซียด้วยครับ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจาก Center for New American Security มองว่าสหรัฐเป็นชาติที่มีบทบาทมากที่สุดในปฏิบัติการทางทหารในยูเครน เนื่องจากข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวเชิงสืบสวน declassify U K dot org ชี้ว่าปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐอยู่ในยูเครนประมาณ หนึ่งร้อย คนครับ
Very high level of involvement, and it supports the view that this is not a NATO operation or an international operation, but it is a U S operation. And I think uh, that may well have been the intended message from whoever leaked these documents.
สำหรับความความคืบหน้าในการตรวจสอบต้นตอของการปล่อยเอกสารลับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐกำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดนะครับลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ให้คำมั่นในการเดินหน้าติดตามตัวมือปล่อยเอกสารชั้นความลับครั้งนี้ให้ได้ครับ
That we take this very seriously, and we will continue to investigate and, and turn over every rock until we find the source of this and the extent of it.
การปล่อยเอกสารชั้นความลับของสหรัฐยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับขณะที่ข้อมูลต่างๆก็อาจจะช่วยให้เราได้เห็นอีกด้านหนึ่งของการทำสงครามรัสเซียยูเครนด้วยน่าสนใจเหมือนกันนะครับคุณณัฐฐาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางทำเนียบเครมลินของรัสเซียก็ระบุว่าจริงๆแล้วเนื้อหาในเอกสารชั้นความลับที่รั่วไหลออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นข่าวลวงซะมากกว่าด้วยครับ
แล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งของสงครามการสู้รบนะคะ เพราะว่าได้เห็นการต่อสู้ปฏิบัติการในเชิงข้อมูลข่าวสาร ก็คือสงครามข่าวสารที่กำลังเกิดขึ้นด้วยนะคะ
และในขณะที่สหรัฐแล้วก็ชาติตะวันตกมั่นใจว่ายูเครนน่าจะเป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้แต่ว่าข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ออกมาจากเอกสารเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นถึงความกังวลความสงสัยเกี่ยวกับทิศทางของสงครามเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ